สวัสดีครับ วันนี้ทางกลุ่มของเราก็จะมาทำการทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ อุปกรณ์การทดลอง
อกหักซ้ำๆก็เจ็บมาซ้ำซ้อน กับความพ่ายแพ้ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสนใจต้องทนปวดร้าว
และนี่ วิธีการทดลองนะครับ
จีบสาวก็ล้มเหลว
เราจะนำแผ่นพลาสติกใส วาง
ต้องเป็นที่โหลทำไรก็แบกเละเทะตุ้มเป๊ะลอยถ้อยเหลือเกิน
ไว้บน เศษกระดาษ และนำ ปลอกกล้อง
ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่
มาวางบน แผ่นพลาสติกนะครับ แล้ว
อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ
เราจะมาทำวิธีการทำกันนะครับ
ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักซีดหนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตมันล้มมาห่วยถึงแม้มันยังจะซวยเราก็ซวยไปด้วยกันชีวิตต้องลองสักซีด
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองนี้สรุปได้ว่าเกิดการเข้าหากันระหว่างประจุลบและประจุบวก
มันต้องมีดีสักซีดหนึ่ง
เหตุที่ทำให้เกิดขึ้น ปลอกกล้องได้มีการถ่ายเทประจุลบใส่แผ่น
ถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตมันล้มมาห่วยถ้าหากว่ามันจะซวยให้มันซวยไปด้วยกัน
พลาสติกใส ส่วนกระดาษซึ่งมีประจุบวกอยู่แล้วทำให้เกิด
สักซีด
การเข้าหากันของทั้งสอง ประจุเกิดขึ้น
ได้กินแต่บวย
ชอบ
ก็แพ้เป็นประจำ เกิดเป็นไอ้เต่าหน้าตาเศร้าๆคำว่าชนะสะกดยังไงไม่รู้จับมือกัดฟัน ก็ขอลองสักครั้งหนึ่ง แต่งเพลงไม่เก่งเล่นกันง่อยๆดูรวมกันเป็นชมรมขี้แพ้ ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่